สวัสดีเพื่อนๆนะครับ อยู่ผมบางทีหลังพลังสุบเดียวนะฮะ วันนี้เรามาพามาชมคานหน้าชิลเดอร์เพลาตรงนะฮะ จากเป็นเก่านอกใช่ไหมลุงแบบนี้
เฟืองทดเก่านอกหมดเลยนี่เฟืองทดอะไรหมด
เก่านอก อะไรเฟืองพร้อมนะครับนี่
พร้อมเลยยางนู่น
ยางก็มีนะครับ
ยางสวย
ยาง อันนี้ราคาเท่าไหร่ลุง
แสนกว่าบาท
100,000 กว่าบาทนะครับมาลองมาคุยกัน กับลุงได้นะโทรมาคุยกับลุงได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะติดไว้ข้างล่างให้ใครอยากสนใจนะครับอันนี้100,000 กว่าบาท เขาหน้าชิลเดอร์ผมก็มาเอาชิลเดอร์เหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่ผมเอาเป็นเพลารุ่นเก่ากว่านี้รุ่นที่ผม เอาเก่ากว่านี้เนาะ รุ่นเก่ากว่านี้
เผา เป็นเผาตั้งญี่ปุ่น
เป็นเพลาตั้งญี่ปุ่นนะครับ ผมเน้น คล่องตัวเลี้ยวคล่องตัว แบบเป็นเพลาตั้งอ่ะเหมือนคูโบต้าเหมือนพวกรถรุ่นใหม่นะครับ จะเลี้ยวง่ายกว่า
แต่อันนี้มันทนทานกว่าตัวโน้น
แต่นี่ทนกว่า
ทนกว่าแข็งแรงกว่า
นี่ทนกว่า เห็นนะทนกว่าแข็งแรงกว่า โอเคนะท่านใดสนใจก็ มานะอะไรมีเยอะแยะนะครับทุกอย่างเห็นนะ ใครไม่มีอะไรก็มาชมได้นะครับมีรถด้วยนะมีรถไถนี่คันอันนี้ลุง อันนู้นเท่าไหร่คันนู้นอะ
โอ้ไอ้คันนี้มัน มีใบมีดเป็นรถเครื่อง คานหน้าเป็นคาโล40ต้องเข้าดูช็อตทั้งหมดเลย <laughs> โอ้ล้างไฟช็อต
อ๋อเจ็ต ตัวนี้เหรอ
ว่า
ตัวนี้เป็นนิวแลนด์
นี่คาโล40
คันหน้าคาราโล
คาโล40
40นี่อ๋อคันนี้40มันจะเป็นหูจับงี้นะ เป็นชุดหน้าของ40
อันนี้ยังจะมาล้างยังไม่ได้ล้างเลย
คาราโล40คาราโล5น็อตใช่ไหมลุงเนี้ย
ห้าน็อต
โล5น็อต
เครื่องเป็น10ปั๊มเฮดท่อดีโตผู้ฉีดเตี้ย ปั๊มเฮดเนี่ย
ปั๊มเฮดปั๊มเฮดเสื้อลาย ไอดีโตหัวฉีดเตี้ย
ฉีดเตี้ยอันนี้ของแท้
อันนี้ของแท้นะครับตัว ที่เขานิยมกันนะ
ถ้าเอาสองคันมีรถที่คันก็คิดแค่ ล้านเดียว
มันมีสองคันนะครับมีรถคีบอีกคันหนึ่งคิด1 ล้านบาทคันนี้เฉพาะคันนี้ก็600,000นะฮะ
เอาคันนี้ นี่
แสน เดี๋ยวไปดู หัวฉีดเตี้ยบางคน สำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับหัวฉีดเตี้ยคืออะไร ยังไงลุงหัวฉีดเตี้ยคืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันจำอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นแหละฉีดเตี้ย
นี่นะหัวฉีดเตี้ยแบบนี้ ไอดีโตไอดีโตคือตัวนี้ไอดีโตคือท่อไอดีนี่นะฮะ ไอดีโต
ที่เขานิยมคือรถรุ่นนี้
นี่ปั๊มเพชรปั๊มเพชรก็คือ ปั๊ม ที่เป็นตูดเหลี่ยมๆแบบเนี้ยเนี่ยใช่ไหมมันมีปั๊ม
เนี่ยปั๊มเฮด
ตระกูล 10
ไม่ใช่ปั๊มกลมนะคนละอย่าง
10มันจะมีปั๊มกลมอีกตัวหนึ่งที่เป็น10รุ่นเก่าใช่ไหม
นั่นรุ่นเก่าอันนี้รุ่นใหม่
ตั้งแต่รุ่นเสื้อเรียบเนาะ ปั๊ม10รุ่น610เสื้อเรียบมันจะเป็นปั๊มกลมใหญ่ใช่ไหม
ปั๊มกลม
แต่อันนี้เป็นปั๊มเฮดนะฮะ
อันนี้โชคมันเสีย
เนี่ย ปั๊มเฮดนี่เขาเรียกปั๊มเฮดแบบนี้เลย
อันนี้ปั๊มเฮด
โหเฉพาะปั๊มอย่างเดียวก็โหหลายหมื่น 40,000กว่านะพ่อหมูฉีดอ่ะ
40,000 กว่าแล้ว
อันนี้60 หมื่นเกียร์กลางนะฮะเกียร์กลาง8x2 ได้ ผ่านพวนของอะไรไม่รู้
ของทีมที
CMT อ๋อนี่นะ CMT ก็มี ดำนิดหน่อยนะแต่ใบเหลือเยอะ ตูดใหญ่นะครับเป็นท้ายใหญ่ มีกระบอกช่วยยกด้วย มีเวท ล้อละสองข้างฮะ
สวย
สภาพก็สวยคันนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกไปล้าง
อันนี้ออกล้างอันนี้ก็ขายหมดนะอันนี้
อันนี้เป็นรถสามสูบี่
น 3สูบ ZF ขาหน้า ZF อัน
ไอ้ซุปเปอร์โฟก็มีนะ
นี้ โอ้โหนี่ซูเปอร์โฟนี่ซูเปอร์โฟ
เนี่ยขาย 35,000คันเนี้ย
โอ้อันนี้350,000 350,000นะครับ
งานได้เลยนะ
หุย
35,000ใช้งานได้เลย
นี่ลุง ปั๊ม อ๋อเนี่ยปั๊ม
อันนี้ปั๊มกลมอันนี้ปั๊มกลม
610บ้างอย่างเงี้ยนะใช่ไหม
10 10อันนี้ปั๊ม10มันจะมีเดือยขึ้นอย่างของเองเนี่ย
10รุ่น
อะไร
10รุ่นแรกใช่ไหม
คือรุ่นแรก
จะเป็นปั๊มกลมนี้นะมันบางคนคิดว่าปั๊มกลมนี้เป็นของ5077นะแต่ว่ามันเป็น10 นะครับ10นะมันจะเป็นแบบนี้นี่
ไม่ใช่อันนี้10 รุ่นแรก อันนี้10 รุ่น
เนี่ยมันจะมีเดือยตรงนี้นะ
มันจะมากับ ZF
มากับคาน่า ZF
มากับ ZF 325
โอ้ซูเปอร์โฟมันดึงสองข้างแบบนี้เลย
ซุปเปอร์โฟ เดี๋ยวนี้ใช้งานได้เลย
อันนี้ใช้งานได้เลยอุ้ยสวยนะคันนี้
ตัวนี้ติดท็อปด้วย
คันนี้มี torque ด้วยนะครับ คันนี้แห้งอ่ะสวยมากเลยนะ แห้งสวยมากเลย ขานี่เบลเลอร์เลยขาหน้าเนี่ย
ขับเข้าบ้านยากนะมันเลี้ยว
มันเลี้ยวได้น้อยเนาะ ผมก็เลยมาเมื่อวันนั้นก็ไม่ได้ดู โอ้สุดยอดว่ะ
นี่ลุงก็ขายเครื่องขายเกียร์ไปหมดแล้วเนี่ย อันนี้ตูดแปลง นี่อันนี้ก็10อันนี้ใส่เฟืองใส่อะไรไว้เรียบร้อยไปแล้วเนี่ย
อันนี้ท้าย110แต่เป็นท้ายแปลงนะดูนี่ท้ายแปลงก็เป็นอย่างนี้นะเนื้อ จะมี อันนี้ที่เขาเสริมขึ้นมาปกติมันจะเรียบใช่ไหม
อันนี้ตัดนะ
ถ้าเสื้อแท้มันก็จะเนียนหมดเลย
ไม่มี ว่างเลย
แต่ใช้งานได้เหมือนกันครับลุงเขาต้นตำรับ
ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ อันนี้ไอ้ตัวนี้ใส่ก็40พอดี
ต้น ใส่ 40
ลุงทำไว้ใส่ก็40พอดีเป๊ะ
เชียว
นี่8210
คันนี้8210
8210แปลงหัว
820 แปลงอ๋อแปลงหัว
82
อันนี้ได้ผ่านดันกับตัวรถ
ตัวรถ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็ขายอยู่ประมาณ80 หมื่นอ่ะ
800,000นะฮะ
อันนี้รถนอก
800,000นี่รถนอกนะครับคานหน้าคาราโล10น็อต
คาโล8น็อต
8น็อตคาราโล8น็อต นี้6สูบนะ
มันนี่6สูบ
6สูบนะครับ82
เครื่องดีมากนะสอง
เครื่องเกียร์กลางนะครับเกียร์กลางอันนี้เป็น
เกียร์ธรรมดา 4สูบแต่เป็นท่อนท้ายเป็น390
อันนี้4สูบ
390ได้ไปมีดชุดนึงขายแค่40 หมื่นเอง
อันนี้400,000นะฮะอันนี้มีเล่มไหมลุง
มีนี่อันนี้มี
อันนี้มีเล่มนะครับเนี่ยมีเล่มทุกคันใช่ไหม
เล่ม มีเล่มทุกคัน
มีเล่มทุกคันนะอันนี้เป็นท้าย39เป็นท้าย39นะครับ เครื่องเป็นเครื่อง
คานหน้าเป็นคาราโล
10
เครื่องสูบเป็น10นั่นน่ะเครื่องสูบ
เสื้อสูบ 10นะครับแต่ว่า ข้างบนจะเป็น
เป็น6ไอ้ 6
6 6 6
6ธรรมดาแล้ว
6 6แต่ว่าใส่แค่เปลี่ยน แค่ ID มันจะเป็น5,000แค่นั้นเองแต่ว่ามันใช้ด้วยกันได้เปลี่ยน ID 6 6อ่ะมันทำไมใส่ ของ5,000ได้ลุงอ๋อฝา
ฝาใส่ได้
อ๋อนิ่มซีอ๋อนี่เป็น 5,000
มันใส่กันได้มันตัวเดียวกัน
ใส่กันได้ อ๋อคันนี้7 6 7 6 อ่ะ
อันนี้82เหมือนกัน
อันนี้82เหมือนคันนู้นนะ
เหมือนกันตัวนี้กับตัวโน้นตัวเดียวกัน
อันนู้นแปลงหัวนะครับ
อันนี้ไม่แปลง
แต่อันนี้ ตัวเดิม
แต่การคงทนสู้ไอ้นี่ไม่ได้
สุ
ผมสู้ไอ้หัวงี้ไม่ได้ไอ้หัวนั้นมันก็จะสาย
เนี่ยนะ อันนี้โรเตอร์เกียร์กลาง คาราโล8น็อตเหมือนกัน
แปดน็อตเหมือนกันตัวเดียวกัน
อันนี้ราคาอะไรครับ
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ80 หมื่น
80เหมือนกันนะฮะ
เป็นรถใหม่นะรถนอก
อันนี้รถนอกรถใหม่รถนอกนะครับ เห็นนะไอดีใหญ่ๆอย่างนี้เลยโตๆอย่างนี้เลย ปั๊มแถว นี่ข้างหลังก็เป็นเหมือน10นะลุง
ก็10นะข้างหลังก็เป็น 10
ใช่ไหม เหมือน10เลย
ก็10
และ อันนี้
อันนี้สี่สูบ
มาคันนี้
อันนี้
นี่4 สูบ
6x6นะแต่เจาะท้ายใส่ แบบที่จะใส่เอง
อ๋อ
แบบเดียวกัน
นี่นะอ๋อนี่เป็น
นี่ 6x6 ออกกลาง
6 บน 6เกาะอกออกกลาง นี่นะครับเป็นอย่างนี้
เฉพาะตัวรถก็คิด70 หมื่น
เฉพาะตัวรถ
70 หมื่น
70นะฮะ
แต่ขาหน้าเขาโล่ใหญ่นะ
คานหน้าคาราโลใหญ่คาราโล
ขาหน้าคาราโยโล่สามตัวคานตัวเดียวกันหมด
8อ๋อ8น็อตนี่คานใหญ่
แต่น็อตคานใหญ่ คาน82อ่ะ
โอ้โหนี่เฉพาะคานเนี่ยเท่าไหร่อะลุงเฉพาะคานหน้าคาโลตัวเนี้ย
เฉพาะคานหน้าเนี่ยเหรอ เบ็ดเสร็จแล้วถ้าสภาพอย่างนี้อยู่ประมาณ290,000 บาท
เนาะแค่คานเดียวตก 30เลยนะฮะ
คาน โอ้สามเนี่ยไอ้ครั้งหมูนี่ก็30,000 กว่าบาทแล้วไอ้คานนี่มันโอ้แพงถ้าเรา
นะโอ้ โอ้
ซื้อเป็นชิ้นแพงต้องซื้อยกคันก็ถูก
แสดงว่าไอตัวพวก 6610 AT 660นะต้องใช้คานพวกนี้
ใช่
ไอ้ต้องใช้คานพวกนี้เพราะว่ามันคางหมูเป็นแบบนี้เนาะคานหมู40
อันนี้ คางหมูนี่มันเป็นคางหมู82
เหรออ๋อ
8210เราเอามาใส่ได้ สองสามรุ่นเลยถ้าคางหมูรุ่นนี้อันเดียวนะ
อ๋อ อ๋อคาง
มันจะใส่ได้สามคาน
คานคาไอ้คาง40ก็ใส่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้เลย
อ๋อโอเค
ถ้า 40ใส่พอดีเป๊ะ
อันนี้70 หมื่น70ตัวรถอย่างเดียวนะฮะมีเล่มมีทะเบียนทุกคันนะครับ มีหลายคัน ใครที่สนใจก็เข้ามาชมนะครับ นี่นะอะไรก็เยอะแยะนะครับผมสำหรับวิดีโอก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ งั้นก็ฝากกด ติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ